อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสี่สิบห้านาที ตีสี่ยี่สิบนาทีนะครับ วันนี้เราจะ ลองไปเที่ยวโดยการนั่งรถไฟกันนะครับผม ดูว่าราคามันจะเท่าไหร่ ตั้งแต่ออกจากที่พักของผมเลย ผมจะสรุปเกี่ยวกับเรื่อง ค่ารถไฟแยกเป็นต่างหาก แล้วก็ ค่าใช้จ่ายของส่วนตัว แล้วสุดท้ายก็เอามารวมกัน ดูว่า เราจะหมดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ผมว่าค่ากินน่าจะเยอะอยู่ ตีงบไว้ประมาณ หนึ่งพัน บาท ค่ากินนะ ค่าเดินทางก็ตีงบไว้ประมาณ ห้าร้อย บาท คิดว่า ก็ไปกับเพื่อนสองคนเดี๋ยวลองดูว่า พันห้า อยู่ป่ะ ด้วยงบที่ที่เราจะไปเที่ยวกัน อันนี้คลิปนี้เราจะทำคลิปที่ไปเที่ยวแบบว่าไปเช้าเย็นกลับนะ โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่า ตอนกลางคืนรถเมล์จะวิ่งเร็วไง เราก็ต้องรอหน่อย อันนี้เราก็ทำการมาถึงท่ารถเมล์แล้ว นั่งวินมอไซค์มา สิบห้า บาท ค่ารถก็ ยี่สิบสาม บาท นั่งไปลงหัวลำโพง โอเค ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้ว ตอนนี้ก็ถึงป้ายสถานีหัวลำโพงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว อ๋อ
ถ้าจะเข้าไปดูไปถ่ายรูปก็ไปก่อนก็ได้
อันนี้ก็ค่าตั๋ว ยี่สิบหก บาทต่อหนึ่งเที่ยว ขากลับเดี๋ยวค่อยซื้ออีกที อันนี้จะเป็นรถออกตอน หกโมงห้าสิบห้า นะครับ ก็คือประมาณ เจ็ดโมง ไปถึงนู่นประมาณ สิบโมงเช้า เขาจะมีบอกอยู่ เป็นผู้นั่งธรรมดา เออ คือแบบมันถูกมากเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่รถไฟแล้วนะครับ แล้วเราก็กำลังจะขึ้น ค่าตั๋ว ยี่สิบหก บาท แต่ว่าวันหนึ่งมีแค่สองเที่ยวนะ ขาไปกับขากลับ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับ พื้นที่ก็ประมาณนี้ อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำมันแบบเล็กมาก อันนี้ก็เป็นเบาะธรรมดา ของรถไฟ ชั้นธรรมดา โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวเบาะหน่อย เบาะแบบแข็งอ่ะ มันนุ่มนิดนึง เออ ยังดีนะ ที่พิมพ์ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ แต่อย่างว่ามันตั้งฉากอ่ะ ถ้านั่งก็จะประมาณนี้ ตอนนี้เราก็จองวิวแบบเป็นหน้าต่างด้วย เดี๋ยวเรารอช่วงรถไฟออกตอน ใกล้ๆเจ็ดโมงตามรอบเวลาแล้วกัน อันนี้ก็พัดลมช่วยคลายร้อนได้ประมาณหนึ่ง บรรยากาศดีมาก อากาศดีว่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงรถไฟมาแล้ว ถึงเขาพระบางแล้วนะครับผม ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีรถแดงสองแถวจอดรออยู่ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถสองแถวไปหาดบางแสนกันนะครับ
ไปได้ไหม
ตอนนี้ก็ถึงแล้ว
แล้วถามหน่อยนะถ้า
ตอนนี้เราก็มาถึงหาดบางแสนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พอมีคนมาเล่นน้ำบ้างนิดหน่อยนะครับผม ก็บรรยากาศคือร้อนมาก ถึงร้อนสุดๆ โอเค ก็ใช้เวลานั่งรถไฟประมาณ ถึงสิบโมงพอดีตามที่เขากำหนดไว้เลยอะ โอเค ก็จากที่มาถึงรถไฟมาถึงแล้วก็มาถึงรถสองแถว แต่ว่าเดี๋ยวเวลาขากลับอะ เดี๋ยวเวลาขากลับนะครับ เราจะต้องมารอจุดเดิม ที่รถสองแถวส่งเราเมื่อกี้ แล้วก็ ขึ้นกลับไปที่รถไฟฟ้าเขาพระบาง ที่เดิมนะครับ รถไฟมันจะออกตอนบ่ายสาม เพราะฉะนั้น ตอนนี้เรามีเวลาเที่ยว รถรถ สองแถวจะมาตอนบ่ายโมงครึ่ง แล้วรอถึงบ่ายสอง เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาเที่ยวประมาณประมาณบ่ายโมงครึ่ง เพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นรถกลับ วันนี้ เพราะฉะนั้นพอมาถึงแล้วเดี๋ยวเรา หาอะไรกินก่อนดีกว่า เพราะแบบหูยคนเยอะมาก แต่ก็ไม่แน่นเท่าไหร่ เพราะว่ามีเคยมาเยอะกว่านี้ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยว เดินดูก่อนว่ามีอะไรกินแถวนี้ แต่ก็บรรยากาศได้นะ แต่วันนี้ไม่มีลมเลยอะ ปกติอยู่ริมทะเลต้องมีลมเย็นๆนะครับผม อันนี้คือบริเวณรอบหาดของบางแสนนะครับ จะยาวไปยันนู่นเลย ไกลมาก อันนี้ผมจะเดินมาสุดละ พอมันสุดแล้วก็จะไม่มีที่ไปต่อแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าโซนร้านค้าที่ผมถ่ายให้ดูอะ พวกอาหารทะเลแบบสดเยอะมาก แล้วมีกุ้งเผาด้วย มื้อกลางวันก็กินสเต็กหนึ่งร้อยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวได้กินหมดเรียบร้อยแล้ว
ก็มีกี่ไม้อ่ะสองสี่หกแปดสิบสิบไม้เนี่ยเออคนละครึ่งได้พอดี
สิบไม้ อืม วันนี้หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็มาเดินเล่นในชายหาดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาบอกคนเล่นน้ำเยอะเลย ทีแรกก็ว่าจะเล่นนะ แต่เนื่องจากว่า อายุเยอะแล้ว อาจจะสู้แดดไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ก็เลยมาหามุมสวยๆตามโขดหินถ่ายรูปเล่นกันแล้วกัน ก็ค่ากินวันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองคนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยบวกไปเรื่อยๆ ค่ารถแดงที่เรานั่งมาสี่สิบบาท เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวค่อยว่าที ขากลับนี่เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไฟนะ นั่งรถไฟแล้วก็ไปจ่ายจ่ายข้างบนรถไฟเองแล้วกัน ตอนนี้คือแบบ โหแดด แต่ตอนนี้ดีหน่อยที่แบบแดดร้อนแต่ก็ยังมีลมนะ ดีกว่าไม่มีลมเลย แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆดีกว่า หาอะไรกิน เผื่อมีอะไรกินบางทีอาจจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่า เมื่อคืนกินบุฟเฟ่มาแล้วมันรู้สึกอิ่มๆอยู่อะ ถ้ากินอีกมันมีความรู้สึกอยากอ้วกไงก็ไม่รู้ อ่า ทางนู้นเขาก็เล่นแบบว่าเป็นสกี แต่แม่งคนเยอะจริงครับผม วันหยุดพักผ่อนของวันหยุดแรงงานด้วย เป็นวันที่เราพักผ่อนกันนะครับผม เพื่อนๆก็หาเวลาว่างมาพักผ่อนกันบ้างได้นะครับ คลายร้อนกันด้วยไอติม จัดมาแล้วไอติม กิน
ละลายเร็วจังวะ
กินโชว์จัง
หยดหมดแล้ว
เออว่ะ ปลาหมึกสดๆ อืม จัดปลาหมึกครับ ปลาหมึก อันนี้เป็นไข่ หนวดแบบอย่างเยอะ อืม ย่างแห้งไปนิด อันนี้ไม้ละสิบบาท ปลาหมึกที่ซื้อหมด หมดเซตเลยก็ประมาณ ร้อยสี่สิบบาท ตัวใหญ่ตัวละร้อย โอ้บางแสน โอ้ยอากาศร้อน ตอนนี้ก็มารอรถไฟแล้ว เดี๋ยวรอประมาณบ่ายสาม ตอนนี้บ่ายสองโมง บ่ายสองโมงเท่าไหร่อ่ะ สองโมงครึ่งวะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง อ่ะ ตอนนี้ก็เรามารอที่สถานีเขาพระบาทแล้ว ก็คือรอก่อนรถไฟมา ตอนนี้ก็อีกสิบนาทีรถ รถไฟก็จะมาแล้ว แต่บรรยากาศฝนตก แต่ตอนนี้คืออากาศแบบคลายร้อนมาก รู้สึกว่าผมจะหมดค่าน้ำไปประมาณสามสิบกว่าบาท สำหรับทริปนี้นะ เพราะว่าไปซื้อน้ำเย็นน้ำหวาน ไอติมอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูว่าค่าเดินทางค่ากินของผมอ่ะ มันกี่บาท ว่ามาเที่ยวรอบเนี้ย แต่น่าจะไม่เกินพันหรอก ไม่ไม่เท่าไหร่เอง ก็เลยคิดว่าเพราะว่าไม่มาเที่ยวแบบไม่ค่อยได้มานั่งกินซีฟู้ดเลยเท่าไหร่ ทีแรกว่าจะกิน แต่ว่าเนื่องจากว่าบางทีเราอิ่มกันอยู่ไง ก็เลยไม่ได้กินซีฟู้ดกันต่อเลยนะครับผม โอเคสำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับ แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าตั๋วขากลับเท่าไหร่ แล้วก็นั่งรถเมล์กลับจนถึงคอนโดเรา แล้วเราจะสรุปยอดทั้งหมดเลยว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอรถไฟก่อน ตอนนี้ฟ้าร้องละ เหมือนฝนจะตกละ ต้องกลับละ แต่ทีนี้เราก็ต้องรอดูว่า อืม มันเป็นไง เหมือนกับว่าตอนเช้าเราออกประมาณเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า แปด เก้า ประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงถึงบางแสน เพราะว่ารถไฟจอดหลายสถานี เราสามารถเช็คใน Google Map ก็ได้นะ Google Map มันจะบอกเลยว่าเหลือกี่ป้ายกี่ป้าย พอจะถึงเป้าหมายที่เรา นะครับ ผมก็ใช้วิธีการเช็คแบบนี้ ถ้าเกิดใครกลัวนั่งป้ายเลยแบบ เป็นป้ายที่ไม่เคยไปอะไรแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอรถไฟมาก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็รถไฟมาแล้วนะครับผม กำลังวิ่งมา เดี๋ยวเราต้องรอในพื้นที่ปลอดภัยหน่อย อย่าไปใกล้มากอันนี้ก็โอเค แล้วก็ได้ซื้อตั๋วขากลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ราคา ยี่สิบหก บาท สองคนก็ ห้าสิบสอง การรถไฟแห่งประเทศไทย ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะรอดูว่ากลับถึงประมาณหกโมงเย็น หัวยุ่งมาก จริงๆนั่งรถไฟมันก็มีวิววิวแบบอันนี้นะยืนรับลมถ้าเกิดใครร้อนนะแต่ว่ามันก็ดูอันตรายอยู่ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปนั่งที่เรา ขากลับแล้วจ้าบ่อน้ำลึกมากวันนี้บ่อใหญ่
กลับบ้านได้ง่ายกว่า
โอ้ ย ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้ว มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับผม ไป เออได้มาถึงสักที ให้คนเดินกลับกันเยอะมากเลย อ่าก็โอเคตอนนี้ก็ได้มาถึงสถานีหัวลำโพงกรุงเทพตอนเวลาหกโมงสิบแปดนาทีนะครับผม ซึ่งมีความรู้สึกว่าเออมันก็ตามเวลารถไฟที่เขาคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังกลับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะสรุปว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้นั่งรถเมล์กลับก่อน โอเคมาท้ายคลิปแล้วนะครับเราก็จะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะไปเที่ยวที่บางแสนวันนี้นะครับก็คือเราจะนั่งรถไฟจากหัวลำโพงไปเขาพระบาทนะครับซึ่ง รถไฟเนี่ยมันมีแค่สองเที่ยวเที่ยวแรกคือไปแล้วก็เที่ยวที่สองคือกลับเที่ยวแรกคือไปคือช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้ามันประมาณ เกือบเกือบเจ็ดโมงอ่ะ ประมาณประมาณนี้นะครับเพราะรถไฟจะออกตามเวลาแต่ละสถานีเป๊ะๆคือไปก็ถึงนู่นประมาณสิบโมงก็ถึงสิบโมงจริงๆนะครับผมแล้วก็ขากลับ รถไฟก็จะมาตอนประมาณบ่ายสามก็มาถึงเป๊ะเหมือนกันแล้วก็พอถึงหัวลำโพงก็ประมาณหกโมงสิบแปดนาทีก็คือหกโมงกว่าๆเป๊ะๆเลยอาจจะเลทประมาณ ห้าสี่ นาทีเพราะว่ามีพวกช่วงเย็นมีคนขึ้นลงเยอะแล้วก็บางทีรถมันปิดติดไฟแดงอะไรพวกนี้แล้วปิดช่องมันไม่ทันอะไรประมาณเนี้ยรถไฟก็จะชะลอด้วย แต่แต่โดยรวมแล้วรถไฟอ่ะวิ่งค่อนข้างจะตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะไปเที่ยวอ่ะก็คือเผื่อเวลารถไฟสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับเพราะว่า คือค่าตั๋วน่ะถูกมากยี่สิบหกไปกลับ ไปกลับห้าสิบสองบาท ซึ่งผมไปกันสองคนก็ประมาณร้อย ร้อยสี่บาทเอง แล้วถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซื้อตั๋วที่หน้างานก็สามารถขึ้นรถไฟแล้วก็ไปซื้อตั๋วบนรถไฟก็ได้ ก็แต่ว่า ในรถไฟจะค่อนข้างร้อนนิดนึงเพราะมันเป็นตู้ธรรมดานะก็คือมันก็มีลมมีอะไรเข้ามาแต่ไม่ดีก็เดี๋ยวจะสรุปค่ากินวันนี้วันนี้ก็คืออย่างที่ถ่ายไปก็คือมีกินปลาหมึกมั่งกินกินเล่นอะไรเงี้ยกินน้ำกินเนื้อ แต่ว่ากะไปเล่นน้ำแต่ว่าพอดีเรา ไอ้ร้านที่มันแบบว่าอาบน้ำอ่ะมันปิดกันเยอะก็เลยแบบว่าอีกที่หนึ่งมันอยู่ไกลมากก็เลยแบบทริปนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้กะเล่นน้ำเลยก็เลยไปหาอะไรกินนั่งชิลตากลม อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่ากินที่สรุปวันนี้ก็คือตั้งแต่เช้าที่ผมกินขนมปังกินลูกชิ้นกินอะไรพวกนี้ทั้งหมดประมาณสามร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วก็ค่ารถที่เดินทางทั้งรถเมล์รถสองแถววินมอไซค์อันนี้คือนั่งส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกันก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแค่นั่งรถไฟอย่างเดียวก็คือประมาณห้าสิบสองบาทต่อคนนะครับถือว่าถูกมาก ถ้าเกิดใครที่จะไปก็ลองดูนะครับไปเที่ยวในราคาที่ประหยัดอันนี้ก็ทำคลิปมาเพื่อเป็นไกด์นำนำเที่ยวนะครับว่า ไปรถไฟฟ้าแล้วรถไฟฟ้ารถเอ้ยไม่ใช่รถไฟฟ้ารถไฟขออภัยนะครับก็คือเวลาไปอ่ะมันมันคือไปมีแค่เที่ยวเดียวแล้วก็กลับอีกเที่ยวทีแรกผมตกใจว่าเอ๊ะมันขบวนเดียวกันหรือเปล่า เจอคนตรวจตั๋วบอกขบวนเดียวกันครับเพราะจำผมได้เมื่อเช้าเขาบอกว่าขบวนเนี้ยมันวิ่งแค่เที่ยวเดียวตอนเช้าวิ่งมาบางแสนแล้วตอนบ่ายสาม ก็กลับมา กลับมาที่กรุงเทพก็คือวิ่งเที่ยวเดียวคือเที่ยวไปกลับ ไปกลับเที่ยวเดียวทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตกรถไฟกันนะครับแต่ถ้าตกก็ไม่ต้องกลัวมีรถตู้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครที่อยากแบบเที่ยวแบบประหยัดประหยัดอย่างเงี้ยผมว่าทริปเนี้ยโอเคมากนั่งรถไฟประมาณสามชั่วโมง จอดทุกสถานีเลย <laughs> จอดทุกสถานีจนรู้สึกบางทีเบื่อแต่ถ้าเอาจริงๆถ้าเราขับรถไปเองอ่ะขับรถไปเองถ้ารถมันติดมากๆอ่ะก็ประมาณสามชั่วโมงได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดรถไม่ติดมากๆก็ประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึงละแบบกลางคืนทางสะดวกอะไรเงี้ยชั่วโมงนิดๆชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ยก็ถึงบางแสนแล้วนะครับผมรถยนต์มันก็จะสะดวกแต่ว่าค่าน้ำมันก็เนื่องจาก มันแพงมากเออนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเที่ยวที่สำหรับคนงบน้อยแล้วเที่ยวแบบประหยัดนะครับส่วนค่ากินก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่ากินมากกินน้อยอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่กันไปเลย อยากกินเป็นโต๊ะเป็นอะไรก็ว่ากันไปแต่จะบอกว่าค่าเดินทางอ่ะถูกมาก แต่พอถ้าคิดไปกลับไปเช้าเย็นกลับนะ วันวันนี้จะมีเวลาเที่ยวแค่ประมาณสี่ชั่วโมงเองหมายถึงหลังจากที่เราไปถึงแล้วค่ารถสองแถวก็ประมาณสี่สิบบาทไปกลับ เขาก็จะไม่ได้เก็บเพิ่มอะไรเลยนะครับก็พอเขาจะเผื่อเวลาเรามารอรถไฟอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมแต่ไม่ต้องกลัวว่ารถสองแถวพอขึ้นไม่ทันแล้วจะไม่มีเขาจะมีสำรองให้ใกล้ๆรถไฟอ่ะเขาจะมีวิ่งให้ให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กันแล้วนะครับพูดบ่อยมากเลยคลิปเนี้ย กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวดูคลิปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเราจะทำคลิปอะไรต่อมาก็แล้วแต่นะครับผม ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ